สวัสดีค่ะ ปีพุทธศักราช 2567 นับเป็นปีมหามงคลยิ่ง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ในปีมหามงคลนี้ NBT ขอเชิญชวนประชาชน พร้อมใจทำความดี มีจิตอาสา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ NBT Documentary สาระดี at NBT และต่อด้วยรายการพุทธธรรมนำปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ ผู้ใหญ่ใจดีเด็กๆปลอดภัย หยุดรถให้ข้ามทางม้าลายด้วยหลักการง่ายๆ มองป้ายจราจรและเครื่องหมายเตือนทางข้าม ชะลอรถก่อนถึงทางข้าม สังเกตคนที่กำลังจะข้ามถนน และหยุดรถเมื่อมีคนข้ามถนน ที่สำคัญอย่าลืมให้เด็กๆจับมือผู้ใหญ่เดินข้ามเสมอนะคะ สำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ Better Future ค่ะ คุณผู้ชมคะ หยุดพนันออนไลน์ หยุดภัยร้ายยุคโซเชียล เพราะพนันออนไลน์เป็นสาเหตุให้ขาดเงินใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดหนี้สินทั้งยังส่งผลต่อสุขภาพจิต จนอาจกลายเป็นภาวะซึมเศร้า NBT ขอเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมกันดูแลบุตรหลาน ปกป้องเยาวชนไทย ให้ห่างไกลจากการพนันทุกรูปแบบนะคะสำหรับช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น และวิเคราะห์การลงทุนกับรายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT ค่ะ คุณผู้ชมคะ NBT ชวนคุณผู้ชมมาเช็คดวงชะตา เปิดตำราโหราศาสตร์ ที่ทำให้คุณรู้จริงก่อนใคร ครอบคลุมทุกเรื่องราวที่อยากรู้ กับอาจารย์ชยุทธวันเกิด ในรายการทุบโต๊ะโหร ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 97 MHz NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ